สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยบ่ายนะครับหุ้นไทยบ่ายของวันที่ 24 มีนาคม 2568 นะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับวันจันทร์นะครับหุ้นไทยบ่ายนะครับสีเหลืองสีเหลืองนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับหุ้นไทยนะครับจะมีให้ชมวันละ4รอบนะครับ4คลิปนะครับหุ้นไทยเช้า 10:05 น.หุ้นไทยเที่ยงเที่ยงครึ่งหุ้นไทยบ่ายคือรอบนี้นะครับออกบ่าย 2 โมงตรงนะครับแล้วก็หุ้นไทยเย็นนะครับ 4:40 น.ขนาดนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยมาชมได้เลยนะครับวันที่ 24 แคปหน้าจอไปเลยนะครับถ่ายภาพหน้าจอเป็นแค่เดียวนะครับประมาณนี้นะ 24 มีนาคม 2568 หุ้นไทยบ่ายนะครับเด่น 2 กับ 3 นะครับเน้นที่ 3 นะ2 3 5 6 7 8 9 นะครับชุดวินนะ เอา 5 6 7 8 9 เป็นหลักนะครับ2 กับ 3 ใครชอบ 2 กับ 2 มาใส่ใครชอบ 3 กับ 3 มาใส่นะครับส่วนชุดเจาะนะครับ 3 5 5 3 3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 3 0 0 3 3 3 9 9 3และใครอยากจะแหลกไปก็ได้นะครับ ส่วน 2นะครับ 2 5 5 2 2 6 6 2 2 7 7 2 เปลี่ยนไปนะครับตามนี้เนาะ ครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆนะรอบบ่ายนะบ่าย 2 โมงนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ